สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปูเล็กก็จะมาอัปเดต skincare ที่ปูเล็กได้ลองใช้มานะคะ ซึ่งจะบอกว่าเฮ้ยมันดีมาก อันนี้ไม่ได้คลิปสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ แต่แบบมาจากใจเลยจริงๆค่ะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ก่อนอื่นนะคะปูเล็กก็ต้องบอกก่อนว่าปูเล็กนะคะ เป็นคนสภาพผิวแห้งถึงแห้งมากนะคะ จริงๆก็มีแบบเอ่อหน้ามันบ้างเล็กน้อยนะคะ ที่จมูกหรือแบบตรงหน้าผากอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นแค่บางช่วงๆ เออบางช่วงก็แบบหน้าแห้งมาก เคยเป็นไหมเออบางช่วงก็แบบเฮ้ยทำไมแบบมีน้ำมันบนหน้าขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะ คือไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผิวหน้าของเรานะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปไปได้นะคะ ไปเรื่อยเลยนะคะ คือเดี๋ยวก็มัน เดี๋ยวก็แห้ง เดี๋ยวก็ผิวผสมอะไรเงี้ย คือจริงๆมันเกิดขึ้นได้นะคะ อยู่ที่แบบว่าการดูแลรักษาผิวหน้าเรานะตอนนั้นนะคะ สภาพอากาศปัจจัยอื่นคือแบบมีความเกี่ยวข้องโดยทั้งหมดนะคะ อืมแล้วก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะปูเล็กก็จะมาแชร์ skincare ที่ปูเล็กใช้แล้วมันคิดว่ามันเฮ้ยมัน work มากมันดีมากสำหรับเรานะคะ ก็อันนี้ก็ลองใช้ประมาณสองเดือนได้นะคะ เออประมาณสองสามเดือนแล้วแหละเออสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนนะอืมวันนี้ก็เลยจะมาแชร์กันให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยเริ่มจากโฟมล้างหน้าก่อนละกัน คือโฟมล้างหน้านะปูเล็กไม่ค่อยได้แบบ เออเขาเรียกว่าไม่ค่อยเรื่องมากอะคือมีอะไรก็ใช้นะ แต่ว่าบางอันก็ใช้ไม่ได้ก็จะไม่ขอพูดถึงละกัน ก็มาแชร์อันที่ชอบก่อนนะ อย่างแรกเลยนี่ คือแบบอันเนี้ยหมดไปแบบหลายรอบแล้วอะหมดไปแบบเยอะมากนะคะสำหรับ Acne Aid สูตรสีฟ้านะสำหรับคนผิวหน้าแห้งนะคะ มันเหมาะมากเลยนะคะที่จะช่วยลดความมันนะคะ แล้วก็ช่วยทำความสะอาดบนใบหน้าของเรานะ โดยไม่ทำให้หน้าเนี้ยแห้งตึงเอียดๆนะ เออ อันนี้ดีมาก love มาก รักมากนะ คิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อมาตุนไว้เป็นแบบขวดแกลลอนนะ เออ ดีกว่า คือซื้ออย่างนี้ก็แบบซื้อแกลลอนอะคุ้มคุ้มคุ้มนะ ถ้าใช้แล้ว ก็อันถัดมานะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ คือ Cetaphil นะคะ มันเป็น Gentle Skin Cleanser นะ มันเป็น มันจะเป็นเนื้อแบบข้นๆนะ เออ แบบเหมือนน้ำนมก็ไม่ใช่ มันเป็นแบบเหมือนเจลเจลกึ่งน้ำนมอะเออ บอกไม่ถูก ข้อดีของเขาก็คือ เวลาใช้ช่วงหน้าหนาวหรือว่าแบบแบบหน้าแห้งๆเงี้ย เออ อันนี้ใช้ดีนะคะ ก็คือเขาจะแบบเหมือนช่วยเคลือบหน้าเอาไว้นะคะ แบบไม่ให้หน้าแห้งตึงอะไรอย่างนี้ เออ ใช้ดี ส่วนตัวถัดมานะคะ นี่เลยจ้า อันนี้ที่ปูเล็กเพิ่งได้มาตอนที่แบบเขาเปิดตัวนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะปูเล็กก็ได้มาตอนที่ไปร่วมงานกับเขานะคะ ก็ตัวนี้นะคะนี่ขวดสีฟ้าๆแบบนี้นะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็ชื่อว่า Delicious Ella นะคะ Rose Lime and Cucumber Moisturizer นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็เป็น Moisturizer ที่แบบช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวนะคะ ซึ่งเขามีกลิ่นหอมแบบหอมมากกลิ่นหอมอ่อนๆที่แบบเฮ้ยเราล้างหน้าไปตอนแรกๆ เราจะได้กลิ่น rose สักพักนึงเราก็จะได้กลิ่น lime ก็อีกสักพักนึงก็จะแบบได้กลิ่นแบบแตงกวาขึ้นมานะเคยคือแบบมันหอมมากนะคะนี่นะคะจะราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะเออแต่ว่าถ้าไปซื้อช่วงโปรโมชั่นอะเออมันก็แบบมีลดแลกแจกแถมคือเยอะแบบเยอะมากนะคะอืมในส่วนลายของ facial โฟมล้างหน้าก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ที่ได้ทดลองไปแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่โทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์สิ่งถัดมาที่เล็กใช้หลังจาก ล้างหน้านะคะ ก็จะใช้โทนเนอร์นะเล็กก็จะใช้สองใช้สองตัวนี้ นี่ตอนแรกได้ได้ได้ตัวนี้มาก่อนตัวแรกเลยที่แบบใช้แล้วเฮ้ยชอบมาก คือไม่รู้เหมือนกันว่า ชอบแบบเออคือใช้แล้วแบบมันชอบอ่ะ อันนี้เป็นของ Beauty Buffet นะคะ เขาชื่อ Lense อะไรสักอย่าง Purify Toner นะ คือคือรุ่นเนี้ยคือแบบดีมากเลยเธอทั้งโฟมล้างหน้าแล้วก็เออโฟมล้างหน้าก็ดีที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ย เห็นไหมอ่ะเออที่มันเป็นรุ่นเนี้ยนะ รุ่นเนี้ยคือแบบใช้แบบใช้ดีมากเออจริงๆรักมาก อันนี้ก็ จะหมดแล้วนะคะ อันนี้เล็กชอบเอาไว้แบบพกพาไปต่างจังหวัดนะ เพราะว่ามันใช้ดีแล้วก็ขวดเล็กใช้ง่ายนะคะร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเออคือพกพาสะดวกมากนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เล็กใช้มาสักระยะหนึ่งเหมือนกันก็แบบเกือบเกือบเดือนแล้วเออ ก็เป็นของ Q นะคะ Q นี่อันเนี้ยก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวออกใหม่ของเขาเหมือนกันชื่อ Q เอ่อ Calendula Herbal Extract Toner นะคะซึ่งตัวนี้เหมือนเขาจะผสม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร สารสกัดจากดอกดาวเรืองฝรั่งอ่ะเออนะ มันก็จะมี อันนี้มีมีติดไว้ด้วยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ไม่ประมาณนะเออ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็อันนี้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เอ้ยก็ถือว่าคุ้มนะ คือแบบมันขวดใหญ่ แล้วใช้โทนเนอร์เราไม่ได้ใช้เยอะเบอร์นั้นนะ แล้วด้านล่างมันก็จะมีแบบดอกคาเลนดูล่าผสมอยู่นะ เนี่ยเออ ประมาณนี้นะคะ คือไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้ก็แบบล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะ มาใช้กันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชอบชอบใช้เจ้าตัวนี้มากนะ ก็บริก็จะเช็ด คือสำลีอ่ะใช้อันไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เช็ดวนอย่างเงี้ยแหละ เออย้อนขนขึ้นไปนะคะ ก็เบามือหน่อย คือโทนเนอร์มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีก step หนึ่งแหละในการดูแลผิวหน้าเรานะคะ คือมันก็เหมือนช่วยเราทำการ clean หน้าไปอีกหนึ่งรอบอย่างเงี้ยนะคะ เผื่อแบบวันไหนเราล้างหน้าแบบไม่สะอาดอะไรเงี้ย โทนเนอร์มันก็จะช่วยให้ เอ่อเช็ดทำความสะอาดหน้าของเราได้แบบ อีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็คือ เราจะมั่นใจได้เลยว่า เฮ้ยหน้าเราสะอาดจริงๆนะ เออ นี่ก็แบบเหลือๆก็ถูๆที่คอด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ มาค่ะ เรามาต่อที่ skincare คืออันที่เล็กชอบแบบชอบมาก พอแบบได้ลองแล้ว เฮ้ยมันจะหมดแล้วอะ คือไม่อยากให้มันหมดเลยมันใช้ดีมาก เออ นะ ชื่อว่า Derclema นะคะ นี่ เห็นไหมเหลือแค่นี้เองคือแบบอุตส่าห์ใช้อย่างประหยัดนะคะ มันเป็น Intensive Essence Galactomyces ก็คือเป็นเอ่อ Essence สารสกัดที่ได้มาจากยีสต์นะคะ ก็คุณสมบัติหลักๆเลยของเขานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องเน้นขาวใสแล้วก็ให้รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็รูขุมขนเล็กลงอ่ะ เออหลังจากที่เล็กได้ลองใช้แล้วแบบ เฮ้ยเธอ ให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ อันนี้คือแบบใกล้มากแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดๆนะคะ ก็นี่ก็จะประมาณนี้คือแบบ อืม คือเจ้าตัวนี้นะคะ Derclema เนี่ยนะ ปูเล็กก็ลองใช้มาแบบเนี่ยจนจนจะหมดขวดแล้วนะ วิธีการใช้ของเขาคือแบบง่ายมากเลย จริงๆก็ใช้แค่ สามถึงห้า drop นะคะ ก็ให้ drop ใส่มือตรงนี้นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยก็จะใช้ที่ประมาณห้า drop นะคะ แล้วก็ เหมือนแบบวนๆที่หน้านะคะ แล้วก็กดกด คือตอนตอนใช้แรกๆอะวันแรกๆอะเออมันยังไม่ค่อยเห็นผลแหละพอเราแบบใช้ครบหนึ่งอาทิตย์อะเออ มันรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตอนทามันจะได้ feel แบบชุ่มชื่นแล้วสักพักมันแบบนุ่มลื่นอะเออบอกไม่ถูกนะแล้วมันรู้สึกแบบ หน้ามันอิ่มฟูขึ้นอะเออบอกประมาณเนี้ยนะ คือแบบใช้ดีอะเอออยากบอกต่อนะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะคือทางแบรนด์เขาให้มานานแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ love มากเลยอะดีมากเลยเธออันนี้ เผื่อใครจะไปลองดูนะคะมันเป็นสารสกัดจาก นั่นแหละค่ะยีสต์อารมณ์แบบน้ำตบนะคะประมาณนั้นเลย ก็ อันถัดไปนะคะที่เล็กได้ลองใช้แล้วก็เฮ้ยมีความรู้สึกว่าชื่นชอบมากไม่แพ้กันเลยนะจริงๆอ่ะก็ลองใช้มาสักพักนึงแล้วแหละเออเดือนเดือนนึงแล้วแหละแล้วก็ได้มาใหม่อีกนะอันนี้คือขวดที่เปิดใหม่แล้วนะก็เนี่ยใช้ลงไปประมาณนี้เนาะ อันนี้ อันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเนาะเขาคือ Bioderm นะคะก็คือ Life Plankton นะคะอันนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องแบบ เฮ้ยเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็ทำให้ผิวเราเด็กลงนะคะเขาก็จะช่วยแบบเรื่องความชุ่มชื่นนะแล้วก็เพิ่มให้ผิวเราอิ่มฟูมากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วเนียนละเอียดเหมือนผิวเด็กประมาณนี้ค่ะก็จะใช้ต่อจากเจ้าตัวน้ำตบเมื่อกี้นะคะ ก็เขาให้เขย่านะแล้วก็เพื่อที่แบบว่าไอ้เจ้าตัว Life Plankton ที่เขาเป็นตะกอนอยู่ก้นขวดนะมันกระจายทั่วขวดจะได้ช่วยทำงานให้ดีๆนะคะเอ้ยคลิปนี้ก็อาจจะแบบยาวนิดนึงนะคะพยายามจะให้กระชับที่สุดนี่นะคะแล้วก็วนเหมือนเดิมเลย ก็ตบลงไป ตัวนี้นะคือแบบช่วงไหนที่เป็นสิวแล้วก็ใช้เจ้าน้ำตบ Bioderm นี่นะน้ำตบแพลงก์ตอนนี่นะคือรู้สึกว่าในช่วงนั้นสิวจะลดลง แล้วก็รอยแดงจากสิวก็ ลดลงนะคะนี่ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะจ๊ะ ตัวถัดมาที่ปูเล็กจะใช้ก็คือเจ้าตัวนี้ ก็คือ Bioderm Life Plankton Sensitive Emulsion อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะจาก Bioderm ค่ะ เขาคือเรียกง่ายๆว่าเจ้าตัวนี้นะคะก็คือน้ำนมแพลงก์ตอนนะคะที่เขาเรียกว่าน้ำนมแพลงก์ตอนเพราะว่ามันมีลักษณะแบบสีขาวนะคะสีขาวขุ่นๆอะไรอย่างนี้วิธีใช้นะคะก็คือใช้หลังจากที่ลงน้ำตบนะคะให้บีบมาสามปั๊มหนึ่งสองสามนี่นะพอสามปั๊มเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะวน ที่ปลายนิ้วนะคะแล้วก็ ล้างขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ใต้ตาด้วยค่ะ วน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  หน้าผากด้วยนะนี่ อืม มันก็จะช่วยให้แบบว่าเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าเราให้กระชับแล้วก็ ทำให้ผิวเราเด็กลงนะคะ ขอด้วย ขอนำเสนอเจ้าตัวนี้ มันแบบดีมาก เจ้าตัวนี้นะคะ คือเขาชื่อว่า Olivarrier อะไรสักสกินแคร์ของเกาหลีอ่ะเออแล้วก็เน้นเรื่องให้ความแบบชุ่มชื่นขั้นสุดขั้นสุดแบบขั้นสุดจริงๆ
มันอย่างนะ
โดยเนื้อครีมของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบ คือถ้าใครไปเกาหลีแล้วเจอนะเออไปซื้อมาไว้เลย คือนี่ใช้แล้วหน้าแห้งมากแล้วพอใช้ไปแล้วก็ ไปตรวจผิวใน งานเบลเดิมวันนั้นนะคะ ได้แบบเปอร์เซ็นต์แบบ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออซึ่งเราว่ามันเยอะมากนะคะ เนี่ยมันจะเป็นครีมข้อโอ้เสียดายอ่ะอืมเนี่ยเลยก็จะเอามาทาที่หน้าอย่างนี้ ต่อนะคะ เพราะว่าเสียดายอ่ะ มันจะแบบช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวเรานะคะลิปที่เล็ก ใช้แล้วว่ามัน work นะก็จะมีตัวนี้ ถ้าวันไหนที่แบบไม่ได้ปากแตกแห้งเบอร์นั้นนะเล็กก็จะทาของ เอ่อมีหลายตัวเลยอะที่แบบใช้ดีนะ เขาชื่อว่าสีผึ้งคำหน่อยนะคะ อันนี้มันเป็นสีผึ้งชมพูนุชนะ เขาบอกว่าเอาไว้ทาตอนกลางคืนแล้วมันจะช่วยให้ปากเราเนี่ยที่แห้งๆไปนะจะทำให้ปากเรากลับมาชุ่มชื่น เนี่ยกลิ่นเขาก็จะแบบ หอมแบบหอมเหมือนกะทิกะทิหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสีผึ้ง ยกให้เป็นแบรนด์โปรดในตอนนี้นะคะสำหรับสีผึ้งไทยนี่ค่ะ ใช้ดีมากราคาก็น่ารักน่ารักนะคะ ส่วนอีกอันอย่างก็อย่างที่บอกนะ ถ้าวันไหนที่แบบไม่ได้ ปากแตกเวอร์วังนะเรนก็จะใช้อันนี้แค่นั้นแหละ ของ อันนี้คืออะไรของ Shiseido นะคะ มันเป็น Moist Lip นะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงอ่ะ มันไปไหนแล้วไม่รู้ น่าจะอยู่ข้างล่าง อีกอันนึงนะมันเป็นของลิปเพสันลิปที่แบบฝาขาวๆสีชมพูนะคะลิปลิปเพสันเอออันนั้นแหละจะเอาไว้ทาตอนกลางวันนะคือจะพกติดตัวไว้เลยเพราะว่าเป็นคนปากแห้งไม่ค่อยชอบกินน้ำอ่ะเออ และอีกอันที่แบบใช้ดีแต่ว่า อันนี้ไม่มีขายที่เมืองไทย อันนี้ก็ไม่มีนะ ซึ่งคุณเล้งได้มาจากที่ญี่ปุ่นตอนไปญี่ปุ่นคราวที่แล้วนะ ก็ ไม่ได้แพงเท่าไหร่น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ เออ แต่อันนี้จะแพงขึ้นมาหน่อย ชื่อว่าด็อกเตอร์โรบัก ชื่ออาจจะแบบแปลกๆนิดนึง แต่ว่าเขาดังในเรื่องการทำลิปนะคะ ซึ่งเหมือนเขาเป็นด็อกเตอร์ อะไรสักอย่างนะคะ ที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านยาหรือการบำรุงอะไรอย่างนี้แหละ เขาเลยออกผลิตภัณฑ์ของเขามานะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นลิปแบบ เนื้อมันจะข้นๆนะนะคะ เนี่ยเนื้อมันจะแบบ เนื้อมันจะคล้ายๆกันนะนี่เห็นไหม เออ เนื้อ เนื้อมัน เนื้อมันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เสียดาย <laughs> ไม่ได้อะเออ ก็เอาทาพักนะคะ อันนี้มันจะมีความรู้สึกแบบมิ้นท์มิ้นเย็นๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบมิ้นท์ก็ ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ work อืม ใช้ดีเหมือนกัน ของ ของญี่ปุ่นนี่แหละ ชื่อว่า Moist Lip ของ Shiseido นะคะ ลองไปหาดูกันได้ แล้วก็ถ้าอย่างวันไหนที่แบบว่าเล็กต้องการการบำรุงลิปที่แบบ แบบหนักๆเลย วันนั้นปากแตกแบบไม่ไหวแล้ว หรือว่าต้องถ่าย how to review อะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องใช้ปากเยอะๆนะเล็กก็จะใช้ไอ้นี่แหละ Laneige นะคะ มันก็จะเป็น เนื้อประมาณนี้ เห็นไหมมันจะเป็นแบบเนื้อเจลๆอ่ะ คือมันหอมมาก หอมแบบขนมนะ แล้วก็เขาจะมีไม้พายเล็กๆแบบนี้มาให้นะคะ ก็ทาก่อนปาก อันนี้ก็ ประโคมกันไป ชอบไม้พายอันนี้มากเลย มันมีความรู้สึกแบบว่า อืม มันใช้ได้ทุกหยดจริงๆ <laughs> เอาง่ายๆเรียกว่างกนั่นแหละ เออ มันใช้ได้แบบเข้ารูปทรงปากแล้วก็ตักออกมาได้ดี ทำความสะอาดได้ดีนะ เออ อันนี้ชอบ ราคานี้ก็จะประมาณ หกร้อยบาทนะ หกร้อยเก้าสิบ อะไรเงี้ย หาซื้อง่าย อันนี้เล็กได้มาจากคอนวีนะคะ เว็บคอนวี ก็โดยรวมแล้วหลักๆ อันนี้ก็คือใน skincare แต่ละวันของคุณเล็กนะคะ สำหรับคืนไหนที่แบบ extra ขึ้นมาหน่อย เราอยากจะมาร์กหน้าอะไรเงี้ย มาร์กหน้าที่คุณเล็กใช้ ใช้แบบใช้ประจำใช้บ่อยๆเลยนะ ก็จะมีของ อี แอล อี รักหลับครีมนะคะ คือ คือชอบ ชอบทั้ง packaging ชอบทั้งเนื้อนะคะ อันนี้มันจะเหมือนแบบเนื้อเขาเรียกว่า snail snail อ่ะ เออ เนี่ยมันก็จะเป็น เห็นไหม มองยังไงให้เห็น เออ เนี่ยมันจะมีปุ่มกดตรงนี้นะ แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์นะ ตัวมาร์กนะออกมาก็คือตรงนี้ นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะใช้ประโคมไปค่ะ หน้าเราตื่นมาจะได้เด้งนุ่มชุ่มชื่นนะคะ นี่ เออ ก็ทา ทา ทา ทาซ้ำไปเจ้าตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะ ก็คือทาแล้วก็ ไปล้างออก หรือว่าทาแล้วก็นอนหลับไปเลย เออ แต่เล็กชอบแบบทาแล้วก็หลับไปเลยมากกว่า เพราะ เพราะเรามีความรู้สึกแบบ ใช้คุ้มแล้วก็ มันให้ความชุ่มชื่นเยอะยาวนานดีนะคะ ส่วน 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 ตัว ตัว sleeping mask ถัด ถัดมานะคะ ก็จะมีของ Lancôme Lancôme ที่มันเป็นกระปุกเขียวเย็นๆน่ะ คือ Energy Devil นะคะ มันเป็นแบบมาสก์หน้าที่แบบ sleeping pack กระปุกเขียวแบบนี้นะคะ ของ Lancôme เนื้อเขาก็จะเป็นแบบข้นๆน่ะ เนี่ย ข้นๆครีมๆนะ มันจะแบบ นุ่มๆลื่นๆ จะให้ feel แบบ ให้ feel แบบเขาเรียกว่าไง แบบสมุนไพรสมุนไพรหน่อยอ่ะ เออ เพราะว่ามีสมุนไพรหลายตัวเลยใน ในเจ้าตัวนี้นะ ถ้าใครได้ลองไปลองดูที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็ใช้ดีเหมือนกันค่ะ เหมาะกับแบบช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าผิวเราต้องการการดูแลอย่างหนักนะคะ หรือว่าช่วงนั้นที่แบบโดนแดดเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ อ๋อ พอพูดถึงเรื่องโดนแดดนะ มันมีตัวหนึ่งที่แบบได้ลองใช้แล้ว เฮ้ย มันเลิศมากเลย เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Kiehl's เขาชื่อว่า Q Calendula Aloe Soothing Hydration Mask นะคะ ก็คือเป็นมาสก์เหมือนกันออกใหม่ เข้าเซตกับไอ ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเจ้ามาสก์ตัวนี้ นะกระปุกเหลืองๆอันนี้ เพิ่งมีวางจำหน่ายไปต้นเดือนนี้เอง แต่ว่าปูเล็กได้มาลองใช้ก่อนนะคะ ซึ่งหน้าตาเจ้ามาสก์เนี่ย เฮ้ยมันแบบมันมันเย็นด้วยตัวของมันเองนะ ตอนที่ปูเล็กไปเที่ยวกระบี่นะคะ ก็พกเข้าไปด้วยนะ นี่เขาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เขาจะมีไม้พายมาด้วยนะคะ ก็คือให้ทาแล้วก็ล้างออกนะ มันก็จะช่วยแบบปลอบประโลมผิวเราที่ ตอนไปโดนแดดมาไม่ให้ผิวไหม้แล้วก็ทำให้ ผิวเราชุ่มชื่นแล้วก็ไม่แสบนะคะ อันนี้ดีมาก จะช่วยให้แบบ เหมือนกู้สภาพหนังหน้าเรากลับคืนมาอะไรอย่างนี้ อืม โอเค ตัวถัดมานะคะที่เล็ก ชอบอีกอันนึงนะ ก็จะชื่อว่า ฮานาจิรุชินะคะ Face Mask นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มันก็เป็นมาสก์ที่เล็กเคยรีวิวไปแล้วแหละ มันเป็นมาสก์น้ำมันที่มีส่วนผสมของน้ำมันม้า เออ หลักๆเลยนะคะ ก็มีส่วนผสมของ เออสมุนไพรต่างๆมากมายนะ กลิ่นเขาก็จะให้ความรู้สึกแบบเออสมุนไพรสมุนไพรอ่ะเออแล้วก็เนื้อเจลเป็นแบบเด้งดึงๆแบบนี้นะคะ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวตานะคะ คุณเล็กเป็นคนที่แบบใส่คอนแทคเลนส์ ตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ม หก แล้วอะมันก็แบบ อืมเจ็ดแปดปีเก้าปีแล้วนะ อืม ก็นานนะเกือบจะสิบปีแล้วแต่ว่าเล็กก็ดูแลตัวเองค่อนข้างดีนะแล้วไม่เคยเจอปัญหาอะไรใดๆนะคะเล็กก็จะใช้น้ำยาคอนแทคเลนส์ของรีนูนะคะ ที่มันเป็นขวด ใสๆฟ้าๆนะคือก็ใช้มาแบบสักระยะหนึ่งสลับอันอื่นไปมานะคะ แล้วก็ผลสุดท้ายนะก็มาจบที่ตัวนี้ค่ะ Alcon นะ Opti-Free คือรุ่นเนี้ยเออมันมันก็ใช้ดีนะก็ว่าใช้ดีแล้ว แต่ว่าพอมาเจอรุ่นใหม่ของเขาซื้อแบบหาซื้อยากมากอะไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนดี คือตอนนั้นไปงาน EVEANDBOY แล้วก็ ไปเจอแล้วก็ซื้อมาเลยทันทีนะ เพราะว่ามันเห็นมันออกมาใหม่ เนี่ยอันนี้มีขวดเล็ก ไปตอนนั้นแล้วขวดใหญ่หมดเสียใจมากเลยนะ อันนี้มันมันเป็นรุ่นเนี้ย เห็นไหมอะ เขาคือรุ่น Optic Free Pure Moist นะคะ ก็คือสามารถให้ความชุ่มชื่นกับ Contact Lens นะคะ ได้มากถึง สิบหก ชั่วโมงค่ะ จริงๆแล้ววันหนึ่งเราก็ไม่ควรจะใส่ Contact Lens เกิน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้ามันจำเป็นนะคะ ก็หาตัวช่วยเสริมนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ คือโดยปกติแล้วเรา <laughs> คนรถก็คือปกติแล้วเราไม่ควรจะไม่ควรจะใส่คอนแทคเลนส์นอนนะคะ เพราะว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยมันบางมาก แล้วเวลาเรานอนหลับเนี่ยเหมือนอากาศมันไม่ถ่ายเทแล้วมันก็ ดูดดูดตาเราก็ดูดคอนแทคเลนส์อะให้ติดกับม่านตาเรานะคะทำให้แบบให้ติดกับกระจกตาเรานะคะทำให้เวลาถอดอะมันถอดยากนะคะ แล้วก็จะติดนะ วิธีการแก้ของเล็กคือคือเคยใส่แล้วเผลอนอนหลับนะ ก็คือจะหยอด หยอดเออเขาเรียกว่าอะไรน้ำยาหยอดตา น้ำน้ำตาเทียมอะเออแบบหยอดเยอะๆๆๆๆจนจนมันรู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ค่อยเลื่อนไปด้านข้างที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยหยิบออก ถ้ามันยังไม่ออกก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะ แล้วก็หยอดเยอะๆๆอย่าฝืนนะคะ ถ้าไม่งั้นคือดึงออกมาแล้วกระจกตาเราอาจจะอักเสบได้นะ ก็ไม่ควรทำนะคะ ก็อันนี้แหละแนะนำนะคะ ถ้าสำหรับสาวที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ Argan Opti-Free Pure Moist นะคะ love มากชอบมากเลย อืม ก็โดยรวมก็น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับ skincare ในค่ำคืนนะคะ ส่วน skincare ตอนเช้าก่อนออกไปใช้ชีวิตประจำวันนะคะเล็กก็จะใช้เหมือนเดิมเลยนะ ก็จะมี โทนเนอร์เจ้าตัวนี้นะคะ ตามด้วย ตามด้วย step เดิมก็คือเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้ ตอนนี้ใช้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือสามตัวนี้เป็นหลักนะคะ แล้วถ้าหน้าแห้งๆก็ค่อยเพิ่มเอาเองนะคะ ก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเราจะแบบหน้าแห้งมากแห้งน้อยอะไรเงี้ย แล้วครีมกันแดดที่เล็กเลือกใช้นะคะ ที่ love มาก ในปัจจุบันนี้นะ ก็มีอยู่สองตัวนี้เลยที่เล็กว่าเออมันมันคล้ายกันอะเออคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะให้ความรู้สึกแบบลื่นๆกว่านะ ก็แล้วแต่ถ้าคนหน้ามันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุมมันได้ดี บางคนก็บอก ไม่ค่อยคุมมัน ซึ่งเล็กเป็นคนที่หน้าไม่มัน ซึ่งใช้อันนี้แล้วก็หน้าไม่เยิ้ม อันนี้เหมือนกัน อันนี้จะให้ความรู้สึกแบบ เมือกๆนิดนึงนะ มันๆแบบตอนที่แบบ เราไม่ได้เติมแป้งหรือไม่ได้ซับหน้า อันนี้ อันนี้จะมีความมันนิดนึงนะคะ ก็เลยแอบปันใจให้ตัวสีทองนิดนึงนะคะ เออ แต่ว่ายังไงก็ยังชอบกันแดดสองตัวนี้อยู่ดีนะคะ อันนี้เป็นของ Kose นะคะ เป็น Sun Protect Essence Milk พี เอ ห้า เอ่อ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของ Anessa นะคะ อันนี้ก็อยู่ในเครือ Shiseido นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อืม ก็ลองไปหาดูกันได้ ทั้งสองตัวนี้ก็มีขายในไทยนะ เยอะแยะมากเลย ทั้ง เอ่อ EVEANDBOY ก็มีซูรุฮะ หรือว่ามัตสึคิโยะอะไรเงี้ย คือมีขายเต็มมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น skincare โดยรวมของเล็กนะคะ ตั้งแต่เน้นกลางคืนนะคะ แล้วก็ยันในรุ่งเช้าของวันถัดไปนะคะ เล็กก็จะดูแลตัวเองประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าใครมีอะไรที่สงสัยอยากจะถามเล็กนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ทาง inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจสามารถติชมได้เลยนะคะ หรือว่ามีอะไรดีนะคะ มาแบ่งปันกันได้นะคะ เพราะว่าเล็กเป็นคนที่แบบเฮ้ยผิวแห้งถึงแห้งมากนะคะ ก็อยากดูแลให้สภาพผิวเราดีๆไปกว่านี้นะคะ มีอีกอันนึงที่ชื่อเอ่อ Q Hydro Plumping นะ อันนี้ปุเล็กยังไม่ลองเห็นพี่ๆบล็อกเกอร์เขาบอกบอกบอกต่อกันว่าเฮ้ยมันใช้ดีมากมันเหมาะสำหรับคนหน้าแห้งนะ อันนี้ปุเล็กก็จะไปลองดูก่อนนะคะ ถ้าว่าผลเป็นยังไงนั้นจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ โอเค แล้วสำหรับกิจกรรมก่อนนอนของปุเล็กก็คือต้องหวีผมก่อนนอนนะคะ แบบ <laughs> ซากอะไรทำมากเลยอันนี้นะเป็นหวีของ Aveda คือแบบมันมันใช้ดีมากอะมันไม่ มันไม่กินผมนะคะ แล้วก็มันจะดักจับผมที่แบบว่ามันมันจะหลุดร่วงอะให้ออกมาในนี้นะคะ นี่ของ Aveda เป็น เป็นหวีไม้อย่างนี้แหละ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้แบบ มันหวีแล้วผมไม่พันกันแล้ว รู้สึกว่ามันเหมือนได้นวดหนังศีรษะไปด้วยนะคะ ก็จะชอบหวีประมาณนี้ เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก่อนเข้านอนของเล็กนะคะ ก็โดยรวมก็จะมีประมาณนี้เนาะอย่าลืมนะคะว่าถ้าใครมีคำถามอะไรนะ อย่าลืม เขียนไว้ได้เลยนะเล็กอยากมานั่งอ่าน <laughs> เอออยากมานั่งอ่านว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้มันก็จะยาวๆหน่อยนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้ารักชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบาย